รับแล้วทุกข้อกล่าวหา หนุ่มออฟฟิศอ้างไม่มีเวลา งานยุ่งจัดลืมจ่ายค่างวด เพราะยังไม่ได้สมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติ มีหนำซ้ำ ยังทำบิลหาย และไม่ได้สมัครบริการ e-statement
สารพัดกิจกรรมในแต่ละวัน บางครั้งก็หลงลืมสิ่งที่ต้องทำ แต่ถ้าเรื่องจ่ายค่างวด กลับไม่ต้องจำ แถมยังไม่เคยลืม แล้วมีวิธียังไง คลิปนี้มีคำตอบ
ครบวันชำระค่างวดมาเยือน สะเทือนถึงเป๋าตังค์แต่ก็ดันลืมเพราะทำบิลหาย หากจ่ายเกินวันที่กำหนดจะโดนค่าติดตามทวงถาม
เหตุการณ์แบบนี้จะไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะว่าตอนนี้สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เขามีบริการหักค่างวดอัตโนมัติผ่านธนาคาร ที่ช่วยวางแผนชำระค่างวดให้ตรงเวลาในทุกๆเดือน รวมทั้งตัวช่วยอย่าง e-statement ด้วย
โอ้ บริการโดนใจเรียกไลค์รัวๆ แล้วสมัครยังไงอะ
บริการหักค่างวดอัตโนมัติผ่านธนาคารสมัครได้ผ่าน สาม ช่องทาง ช่องทางแรก สมัครที่จุดให้บริการ Promise ทุกสาขา
ตรงไปที่จุดให้บริการได้เลย
ช่องทางที่สอง สมัครผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของทางธนาคารที่ร่วมให้บริการ
วิธีนี้ก็สะดวกตู้ เอ ที เอ็ม มีเพียบ
และช่องทางที่สาม สมัครผ่านโมบายแบงกิ้งของทางธนาคารที่ร่วมให้บริการ
ชิวๆ ไม่ต้องเดินทางสมัครได้จากมือถือตัวเอง
สะดวกวิธีไหนก็จัดเลย
โอ้ ยืนหนึ่ง แล้ว e-statement ล่ะ สมัครยังไง
อืมอย่างแรกเลย เข้าสู่ระบบสมาชิก กดปุ่มสมัคร อ่านเงื่อนไขและกดยินยอมการใช้งาน กรอกรหัส โอ ที พี เสร็จแล้ว
แค่นี้เอง
ง่ายๆ แค่นี้แหละ
ต่อไปก็หมดกังวลเรื่องบิลหายหรือลืมจ่าย ด้วยบริการหักค่างวดอัตโนมัติผ่านธนาคาร รวมทั้งตัวช่วยอย่าง e-statement
สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ง่ายแค่ปลายนิ้ว
เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน สะดวก ถูกใจคนขี้ลืม